สวัสดีค่ะ นักศึกษา MK3 ที่น่ารักทุกคน มาพบกันอีกเช่นเคยในช่วงโควิด หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีๆนะคะ สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญโควิดเป็นง่ายหายยากนะคะ อยู่บ้านเรียนออนไลน์อย่าไปเที่ยวไหนดีกว่านะคะ ในบล็อกที่2นี้ก็จะเป็นรายวิชาการหาข้อมูลทางการตลาด ซึ่งเมื่อวานบทที่1เราก็เรียนกันไปเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะทำแบบฝึกหัดกันได้ไหม วันนี้เป็นการเรียนในบทที่2เรื่องประเภทแหล่งข้อมูลทางการตลาด เราลองมาดูกันว่าแหล่งข้อมูลทางการตลาดเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงคือสิ่งแวดล้อมทางการตลาด Marketing Environment นะคะ ประกอบด้วยปัจจัย2อย่างด้วยกันคือสิ่งแวดล้อมภายนอกและสิ่งแวดล้อมภายใน สิ่งแวดล้อมภายนอกมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ อะไรบ้างล่ะคะที่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าในสิ่งแวดล้อมมหภาคก็จะเป็นพวกประชากรควบคุมได้ไหมควบคุมไม่ให้เกิดไม่ได้ เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นมันจะแย่ลงควบคุมไม่ได้ การแข่งขันเปิดเสรีการแข่งขันควบคุมไม่ได้เช่นเดียวกัน สังคมวัฒนธรรมก็ไม่ได้นะคะ การเมืองยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะคะกฎหมายก็ไม่ได้ เทคโนโลยีนะคะ สมัยนี้เทคโนโลยีก้าวไกลมากนะคะ ควบคุมกันไม่ได้ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ พวกนี้คือสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่ๆที่เราควบคุมไม่ได้ ส่วนสิ่งแวดล้อมภายนอกเล็กๆที่เราควบคุมไม่ได้ ก็อย่างเช่นผู้ขายปัจจัยทางการผลิตหรือตัวซัพพลายเออร์ เราจะซื้อของจากเขาวันดีคืนดีเขาไม่ขายเรานะคะ เราก็ควบคุมเขาไม่ได้เช่นเดียวกัน คนกลางนะคะ มีปัญหาก็ควบคุมไม่ได้ ลูกค้าวันนี้ซื้อพรุ่งนี้ไม่ซื้อแล้วนะคะ ก็ควบคุมไม่ได้ เช่นเดียวกัน โควิดก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้เหมือนกัน ส่วนปัจจัยที่เราควบคุมได้นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยภายใน ปัจจัยทางการตลาด ตัวแรกรู้จักกันดีอยู่แล้ว Product Price Place และ Promotion คือ 4P นั่นเองค่ะ ปัจจัยทางการตลาด เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ เราจะผลิตสินค้ายังไง ตั้งราคาอย่างไร จัดจำหน่ายรูปแบบไหน มีการส่งเสริมการขายอย่างไร เราควบคุมได้หมดเลยค่ะ ต่อมาสิ่งแวดล้อมนอกจากปัจจัยทางการตลาดที่เราควบคุมได้อีกก็จะเป็นพวกฝ่ายผลิต การเงิน ทรัพยากรมนุษย์ ที่ตั้งบริษัท ภาพพจน์ของบริษัท ความสำเร็จในการวิจัยพัฒนา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมภายในที่เราสามารถควบคุมได้นะคะ นอกจากนั้น SWOT analysis หรือจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสอุปสรรค เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมดนะคะ ต่อไปเรามาดูปัญหาทางการตลาด สาเหตุที่เราจะต้องวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ก็เนื่องจากปัญหาทางการตลาด ปัญหาคืออะไรอ่ะ คือสิ่งที่ไม่ปกติของผลลัพธ์ทางการตลาดที่มันเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่มันไม่ปกติ เช่น เราคิดว่าเราจะต้องขายได้เท่านี้ แล้วเราขายไม่ได้ เราคิดว่าเราจะซื้อได้เท่านี้ แล้วเราซื้อไม่ได้ เราปรับปรุงผลิตภัณฑ์แล้ว คิดว่าลูกค้าจะต้องมาซื้อสินค้าเราแน่นอน แล้วเขาไม่มาซื้อสินค้าของเรา อันนี้เป็นปัญหาทางการตลาดแทบทั้งนั้นนะคะ ต่อมานะคะ ลักษณะของปัญหาทางการตลาด ลักษณะแรกหลบซ่อน อันนี้ส่วนใหญ่จะแอบแฝง แต่จะมีอาการให้เห็นถึงต้นตอปัญหา ถ้าเราสำรวจจริงๆเนี่ยเราก็จะเจอนะคะ ต่อมามันซับซ้อน บางอย่างมันซับซ้อนเกินกว่าที่เราคิดค่ะ มันมีตัวแปรหลายตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ราคาวัตถุดิบเพิ่ม ทำให้กำไรเราลดลง จากนั้นเราต้องขึ้นราคาสินค้า ซึ่งเราไม่ได้ขึ้นตามคู่แข่งเนาะ เพราะกำไรเรามันลด เราเลยต้องขึ้นราคาสินค้า แล้วก็ไปตัดงบประมาณด้านโฆษณาด้านนั้นด้านนี้ด้านโน้นนะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่ซับซ้อน ต่อมาปัญหาชิ่งกระทบกันนะคะ ชิ่งกันหรือกระทบกันนะคะ อันนี้คือเป็นปัญหาที่เกิดจากความซับซ้อนหลายๆปัจจัยมารวมกันนะคะ แล้วก็ความสำคัญต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงปัจจัยหนึ่งไปกระทบชิ่งกับอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ต่อมากระทบต่อการแข่งขัน แนวโน้มของโครงสร้างทางการตลาดเป็นไปตามเศรษฐกิจสมัยใหม่ คือสินค้ามันเริ่มมีความเหมือนกันและใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นมันจึงมีราคาผันผวนไปตามเศรษฐกิจ ลักษณะเฉพาะตัวนะคะเป็นปัญหาทางการตลาดที่มีลักษณะเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเกิดหรือไม่เกิดมันก็ ปัญหาตัวเนี้ยมันก็เกิดขึ้นความไม่แน่นอนนะคะอันนี้แหละเราต้องเสาะหาข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจกับสถานการณ์ทางการตลาด เกี่ยวข้องกับภายนอกนะคะ ภายนอกบ่อยครั้งนะคะที่ สภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ยทำให้เราต้องมารับฟังสภาพแวดล้อมแล้วก็ไปสื่อสารให้ผู้บริโภคฟัง เช่นในช่วงเนี้ยมีคนเป็นโควิดเดินเข้ามาในร้านเราแน่นอนแหละเรากำลังขายสินค้ากันอยู่ดีๆก็ต้องปิด นะคะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือฉุกเฉินอันนี้ต้องได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงทีเช่นในช่วงนี้ก็เหมือนกันนะคะ แนวทางการแก้ไขนะคะ ถ้าเราใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์มันก็จะมีอยู่ด้วยกัน2วิธี อันแรกเลยวิจัยในองค์กร เราก็วิจัยเกี่ยวกับผู้บริโภควิจัยคู่แข่งวิจัยยอดขาย ย้อนหลัง นะคะภายในองค์กรนี้แหละมานั่งวิเคราะห์มานั่งวิจัยมานั่งระดมสมองกัน ทำการวิจัยในองค์กรต่อมาวิจัยภาคสนามอันนี้คือ ออกไปปฏิบัติการนอกองค์กรไปเก็บรวบรวมว่าทำไมลูกค้าเป็นยังไงพ่อค้าเป็นยังไงนะคะ ต่อมานะคะแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผล นะคะใช้เหตุผลเราจะใช้เหตุผลกันยังไงอันแรกเลยผู้ประกอบการต้องระบุปัญหาให้ชัดเจน นะคะขั้นที่2นะคะ ต้องวิเคราะห์ปัญหาต่างๆทั้งภายนอกและภายในองค์กรนะคะขั้นที่3วิเคราะห์ปัญหา ต่างๆเนี่ยควรจะได้ข้อมูลทุกอย่างที่จำเป็นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ขั้นตอนที่4นะคะเมื่อได้ข้อมูลแล้วจะต้องพิจารณาว่ามีความเชื่อมโยงกับปัญหากันหรือไม่อย่างไร ขั้นตอนที่5ผู้ประกอบการเนี่ยต้องเลือก หลายๆอย่างแล้วตัดสินใจทางเลือกที่ดีที่สุด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเมื่อเลือกแล้วการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผล วิธีใดได้ผลดีที่สุดเราก็ใช้วิธีนั้นนะคะถ้ามันไม่มีความยุ่งยากและซับซ้อนกันจนเกินไป แนวทางการแก้ปัญหาของผู้ประกอบการนะคะ การแก้ปัญหาตามความเชื่อและประสบการณ์ส่วนตัว ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ย มีแนวทางคือพูดง่ายๆว่ามีเซนส์น่ะ เคยทำมาแบบนี้แล้วแก้แบบนี้ได้ก็จะแก้แบบนี้ นะคะ เมื่อประสบปัญหาคล้ายๆกันเราก็นำเอาปัญหาเดิมมาวิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหา นะคะจากการที่ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวของผู้ประกอบการเองนะคะ ต่อมาเรามาดูประเภทของข้อมูลทางการตลาด ข้อมูลทางการตลาดนะคะ มีอยู่2ประเภทด้วยกัน ข้อมูลปฐมภูมิ Primary Package เป็นข้อมูลที่รวบรวมมาจากตัวอย่างมากมาย จากวิธีสอบถามสังเกตทดลอง หรือนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมา นักศึกษาเคยทำแล้วจำได้ไหม ในรายวิชาโปรเจกต์นั่นเองนะคะ ที่นักศึกษาออกไปหาข้อมูลมา แล้วนำข้อมูลมาแปลงเป็นตัวเลข แล้วคำนวณเป็นอัตราส่วนต่างๆ แล้วมาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไง จะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ข้อมูลทุติยภูมิ secondary data เป็นข้อมูลที่ กลุ่มธุรกิจหรือธุรกิจอื่นเนี่ยได้ทำไว้แล้ว หรือเก็บข้อมูลต่างๆไว้แล้ว แล้วก็มีการเผยแพร่มาแล้วนะคะ เราก็ไปขอดูได้ เช่นเราอยากรู้ข้อมูลโควิด เราไม่จำเป็นต้องมานั่งวิเคราะห์ข้อมูลเอง หาข้อมูลเอง เราไปดูข้อมูลจากศูนย์โควิดได้เลยนะคะ ต่อมาแหล่ง ที่มาของข้อมูล ข้อมูลจากภายในกิจการ อันนี้เป็นการสอบถามคนภายในค่ะ สังเกตจากตัวบุคคล สังเกตจากดูจากเอกสารของหน่วยงาน นะคะ ก็บอกว่าคนเราทำงานอย่างมีความสุข งานก็จะออกมาดีค่ะ แหล่งข้อมูลภายนอกกิจการ อันนี้ก็จะเป็นการรวบรวมทดสอบ สัมภาษณ์กลุ่มคนภายนอกกิจการนะคะ ข้อมูลที่ธุรกิจต้องการ ไม่ว่าข้อมูลปฐมภูมิหรือทุติยภูมิ นะคะ เราสามารถหาแหล่งต่างๆได้ นะคะ แล้วผู้บริหารต้องการอะไรล่ะ อยากทราบอะไรในการวางแผนแต่ละครั้ง เราต้องดูข้อมูลต่างๆด้วย ไม่ใช่ว่าหาข้อมูลมามากมายแล้ว เอามาวิเคราะห์อะไรไม่ได้เลย นะคะ เราต้องมาดูกันว่า ตัวข้อมูลที่เราสามารถจะไปวิเคราะห์ได้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ข้อมูลเกี่ยวกับการตลาด เราควรจะรู้มากที่สุดคือเรื่องเกี่ยวกับลูกค้า หรือผู้บริโภคนั่นเอง จำนวนลูกค้าเป้าหมายเนี่ยเป็นใคร มีลักษณะอย่างไร รายได้เท่าไหร่ มีพฤติกรรมอย่างไร เราต้องมีการวิเคราะห์แล้วก็วิจัย นะคะ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ สภาพแวดล้อมทางธุรกิจเนี่ยบางครั้งผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้ซื้อด้วยความพึงพอใจ หรือความรู้สึกของตนเอง แต่ใช้เหตุการณ์เนี่ยค่ะ รวมถึงสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ นะคะ ที่เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นยังไง ควรจะทำอะไรออกมาขาย สภาพแวดล้อมทางสังคมวัฒนธรรม เราอยู่ในวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ในสังคมแบบนี้เราควรจะผลิตอะไร สภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีในช่วงทันสมัยเนี่ยเราควรจะศึกษาไหมเราควรจะเอาผลิตภัณฑ์เราเนี่ย อิงกับเทคโนโลยีอย่างไรได้บ้างสภาพแวดล้อมทางการเมืองและกฎหมาย บางครั้งเราผลิตออกมาไม่ดูเลยว่ากฎหมายเนี่ยห้ามผลิตศึกษาไม่ละเอียดเช่นตอนนี้ นะคะเขา อะไรนะน้ำมันกัญชานะคะซึ่ง ยังผลิตไม่ได้ เขาอนุญาตให้แค่ปลูกแล้วต้องขออนุญาตแล้วก็ปลูกได้กี่เราต้องศึกษาอย่างละเอียดไม่ใช่นึกอยากจะปลูกก็ปลูกนะคะ ต่อมาข้อมูลเกี่ยวกับคู่แข่งจะผลิตอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่สินค้าเราต้องมีคู่แข่งถ้าไม่มีคู่แข่งแน่นอนแหละ มันก็ ไม่มีคู่แข่งทางตรงมันก็จะมีทางอ้อม ทุกอย่าง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าแรกก็จริง แต่ต่อมามันก็จะมีคู่แข่ง นะคะปัจจุบันเนี่ยมันมีการแข่งขันทางด้านธุรกิจกันเนี่ยค่อนข้างจะมากกิจการผลิตสินค้าอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าใครผลิตตรงกับความต้องการของผู้บริโภคได้มากก็จะครองตลาดได้มากดังนั้นเราต้องศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบจึงสามารถ แข่งขันกับคู่แข่งขันของเราได้นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราผลิตขึ้นมาเราไม่ได้ขายคนทั้งโลก เราต้องดูส่วนแบ่งของการทางการตลาดเราขอแบ่งเข้ามาเพียงนิดเดียว แค่นิดเดียวก็เกินพอแล้วยกตัวอย่างง่ายๆวิทยาลัยเรามีนักศึกษา 1,500 คน เราขอ ขายขนมสัก อย่างหนึ่งนะ ขนมของเราขายเราผลิตได้วันละ100กระปุก เราขาย100กล่องเนี่ย นะคะกับนักศึกษา 1,500 คนนิดเดียวเห็นไหมคะเราผลิตได้แค่100เราขอส่วนแบ่งมาแค่100จากนักศึกษา 1,500 คน นะคะเราก็ดูตรงนั้นให้ดีๆว่าเราจะขายใคร 1,500 คนน่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย ลักษณะแบบไหนนะคะรูปแบบประโยชน์ใช้สอยสภาพการแข่งขัน นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดจำหน่าย นะคะเราจะไปขายอย่างไรล่ะปัจจุบันนี้นะคะ การขายปกติ ถ้าร้านเราโดนปิดเรามีวิธีอย่างไรขายออนไลน์ หรืออะไรก็ได้ที่สามารถที่จะทำให้สินค้าเราไปได้ขายได้ ไม่ใช่ว่าโอ้ช่วงนี้โควิดนะเราผลิตสินค้ามาไม่เอาแล้วไม่สู้ไม่ขายแล้วหาช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ค่ะ ดูว่าจะทำยังไงให้ขายได้อย่างทั่วถึงนะคะ ต่อมาข้อมูลเกี่ยวกับ การส่งเสริมการตลาดมันมีอยู่หลายวิธีจะทำยังไงให้โดนใจ นะคะ แนะ วิธีดั้งเดิมที่สุดแน่ๆลดแลกแจกแถมเกมโชว์ชิงโชคมีมาทั้งนั้นเลย นะคะนักศึกษาคงพอเห็นส่งเสริมการตลาดนะคะส่งเสริมการตลาดในการขายออนไลน์เห็นไหมคะ รูปแบบไหนล่ะจะโดนใจเจ๊น้ำมานำเสนอเห็นไหม ก็รูปแบบหนึ่ง คนพูดเพราะๆมานำเสนอก็อีกรูปแบบหนึ่งไม่แน่นะคะอันนี้คือลักษณะของการส่งเสริมการตลาดนะคะ เป็นไงคะ ใน บทที่2มีเพียงเท่านี้ นะคะ เป็นไงบ้าง ยากไหม พยายามนิดนึงนะคะ ดูตรงนี้ฟังตรงนี้ยังไม่เข้าใจ ไปเปิดเอกสารประกอบการสอนนะคะ รวมทั้ง ไป เปิดใน Google Classroom ซึ่งมีกันทุกคนอยู่แล้วนะคะไปดูใน Google Classroom ไปดูใน เอกสารประกอบการสอน จากนั้น อย่าลืม ทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะ ชั่วโมงหน้าเจอกันค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ